สวัสดีครับ ก็ เราจะมาเล่นอีลินกันนะ เนี่ยพูดก่อนเล่นนะครับ เป็นลางที่ดีที่เราจะได้เล่นอีลิน เราต้องเลือก carry ให้ได้นะฮะ เราถึงจะได้เล่นอีลิน ถ้าเราไม่ได้เล่นอีลิน เราจะไปเล่นอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ แต่เป้าหมายหลักของเราก็คืออีริน อีริน คือเอาให้ได้ carry นะครับอยากเล่น carry แล้วไฮยาเตะก็เพิ่งได้ skin มาใช่ไหมคาเฟนี่ก็เพิ่งได้ skin มา เนี่ยต่อให้แบบไม่ได้เล่นอีลินใน carry ก็ยังมีไฮยาเตะมีคาเฟนี่ ซึ่ง อีลินมันชนะไฮยาเตะนะที่ผมจินตนาการ ปึ๊บ ปั๊บเรียบร้อยผมได้นะครับ ก็แน่นอนอยู่แล้วนะครับ ทีมก็ใจดีไม่มีใครแย่งกัน สวยพี่สวยเลยนะ สวยพี่สวยเลย มาครับ อีลินครั้งแรกจะเป็นอย่างไร และโดน nerf มาด้วยนะ สุดยอดไปเลย เฮ้ย เกินไป นึกว่าอยู่ช่องคีเทโอป้า สงสัยต้องเล่นฟีนิกซ์แทนแล้วอย่างเงี้ย โอ้ เกินไป เกินไปของจริง ต้องทำไงดีครับ เราดูอาการนะ โอ้ยลุงเงี้ยจะกดขอเลือก แล้วเจอเป็นทางด้านของแกรก ฟังก์ชัน skill หนึ่งจะไม่ stun อีกต่อไป แต่ยากความสามารถจะเพิ่มขึ้น สามารถซ้อนทับกันได้ จัดไปฮายาเตะนะครับไม่เอาฟีนิกซ์ดีกว่าน่าจะ กดลัมเบอร์ก่อนไป กดลัมเบอร์ก่อน เอ้ย ใช้งานได้ อันนี้ skin อะไรครับเนี่ย เฟียวฟ้ามะพร้าวเงาะจัด น่าเราถึงใช้งานได้ ฟีนิกซ์เขาใช้ rune อะไรกันนะ อะไรคือการที่มีเฮอร์ดีตอนแล้วมีเอ็นเฮอร์ดีตอน <laughs> เฮ้ยแม่งโหดไปแม่งมีฟีนิกซ์2 ID เลยเหรอแม่งโหดจัด โอ้ย แต่ละพลังแฝงคือผมยังไม่รู้ว่าเล่นอะไรดีเซฟก็พลังแฝงเงิน แต่ขอดูเฮอริซอนเฮอริซอนเล่นคีนะครับ เอาไงดีไปคีไหม ไปคีแต่แม่งเล่นแดงอะนะ ไม่เล่นเหลืองอะไรวะ งงดีนะ คนเนี้ย โอเค เราไปคีกันละกันนะเรา เขาไปคีอะ เจอปลาไหลมาเล่ด้วยนะครับ น่าจะติงต้องน่าดู ปลาไหลมาเล่ก็อีกหนึ่งตัวที่ถูกปรับมาเหมือนกัน แต่มองว่าปรับมาอะไรไม่รู้กากเหมือนเดิมหรอก ไม่ได้เดี๋ยวเฟี้ยวฟ้าวขึ้นมาเลยนะฮะ สไลด์แล้ว cooldown มันนี่ขึ้นหรือเปล่าจำไม่ได้แล้วมัน buff อะไรวะ ทีนี้เราผมก็ลืมไปแล้วนะ เพิ่มฟังก์ชัน เดี๋ยวค่อยไปอ่านในเกมแบบไม่ stun แล้วเหรอ ultimate สามารถซ้อนทับกับ skill หนึ่งได้ แล้วความเก่งขึ้นของมันอยู่ตรงไหนวะ ไม่รู้นะครับ เดี๋ยวรู้ในเกม แต่ที่น่าสนใจกว่าคือมันมี skin นี้ด้วยเหรอ แต่มันขึ้นว่าใช้งานได้แสดงว่าช่วงนี้น่าจะช่วงแชร์ skin กับเพื่อนหรือเปล่า มาครับ เล่น carry แต่ยังไม่ได้เล่นอีลิน มันเป็นซีเทโน แต่เจอ โอ้โห บัตเตอร์ไฟฮะไม่ใช่บัตเตอร์ไฟ เทวานัทซึ่งฟีนิกซ์เป็น carry ที่ตีโคตรใกล้เลยนะ สู้ carry ตัวอื่นด้วยกันนี่ยากแถม เสีย stun ไปอีก เอ้าเอาเข้าไป ไม่มี stun อีก แต่ ulti มันแรงนะที่ผมจินตนาการอะ คือถ้าอยู่กลางวง ulti น่าจะเจ็บน่าดูนะแต่ คนนี้เอา rune คีมาแล้วก็ต้องเล่นคี คืออยากปา ulti แล้ววิ่งหนีนะครับ น่าจะสุดยอดมาก combo กับ skill หนึ่งก็คือเล่นสายเจาะเกาะเล่นเหมือนสจวตนะครับ แต่อันนี้เป็น rune คีเนาะ เขาเล่นคีกัน แล้วก็เล่นคีด้วยเลย แต่เฟี้ยวกว่าคือแม่งไม่เอารองเท้าด้วยเหรอ แม่งเอาสุดทุกทางอะ <laughs> แต่ผมขอออกนะครับ ไม่ไหวเดี๋ยวจะแก่เอา เจอแกรกด้วย เกมนี้คือ โอ้โห โดนดึงทีมีร่วงนะ ผมค่อนข้างเชื่อว่าอัพ2เคลียร์ creep เร็วกว่า แต่อัพ1มันจะ trade อ๋อเนี่ยนะ passive แบบ เปิด map เหมือนไฮยาเตะแต่ก่อน ก็เจ๋งจัดตีก่อนเลย มาดิวัดไปเลย วัดโพเจ้ มาดิ ใครแรงกว่า แต่ไม่ stun แล้วนะ แต่ damage ระเบิดมันดูแรงขึ้นนะครับ มันไม่ได้แรงขึ้นวะผมแค่ เอานะ เอานะ ผม trade นะ เอาดิ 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 เอาจริง <laughs> ไปดีกว่าครับ อยู่ไม่ได้แล้ว แม่งอพยพมันขึ้นมาแล้วนะครับ เป็นไงครับผม ออกตีเร็วมาก่อนแล้วกัน เป็นทารอนใช่ไหม คนนี้ออก เราก๊อปแม่งมาเลยทั้งดุนนะครับ เราไม่คิดเองอยู่แล้ว สมองเราคิดเองไม่เป็นนะ เราแบบต้องก๊อป อ่าน passive รอแล้วกัน ฟีนิกซ์สามารถฟังเสียงและจับร่องรอยของศัตรูได้ ซึ่งจะได้รับการของศัตรูแล้ว ส่งผลกับศัตรูเดิมทุก 6 วิ ก็คือถ้ามันได้ยินเสียงตัวตัวหนึ่งก็คือต้องได้ยินเสียงตอนนั้นไป6 วิอ่ะโอ้สวยเสียเลือดเลย เทวนัทคือออฟเดตเหรอ ว่าทำไมเจ็บๆ โอ้ อ๋อมันได้ยินทุกคนเลย ถ้าอยู่ในระยะได้ยินคือ อ๋อ อย่างนี้เองครับ หลบ โอ้โห หลบโคตรโหด เพื่อนเข้าแล้วครับตรงนี้ ผมจะตายแทนเพื่อนไหม โอ้โห เธอรู้บ้างไหมเวลากลางคืนอะ ออกดูเรื่องมาก่อนครับ เพิ่มการยืนเลนตึงๆ โอ้ my god โอ้ my god I love range คือระยะมันเล็กอะ มันสู้กับเทลลำบาก เทลมันไกลกว่า แต่ที่ลำบากกว่าคือ โอ้ย ไม่มีซีซีนะทีมผม ไม่อยากจะเชื่อจริง ผมทำสิ่งที่เป็นไปไม่ได้นะครับ แรปสไตล์ผมกลายเป็นแรปสตาร์ โอ้ย โอ้โห มันกดกันทันกันเกิน skill มันไกลอะ เอาป่ะ เอาเลย เปิด ลาดได้เว้ย เอา ทีมเราไม่มีตัวเปิดดีๆเลย นอกจากเพน มีแต่ตัวรอรับนะครับ แล้วก็ดัก โอเค ดูไว้ดีกว่าไม่รู้นะครับ ulti เลย flicker หลบ เรียบร้อย ระเบิดทันที่ เอา อื้อหือ โคตรแรง ฝั่งตรงข้ามตัวอะไรป่าเนี่ยลืมไปละ อ๋อ มันกระจาย damage ออกได้ด้วยนะ ว่าแต่ไม่แรงเลยนะ ไม่ใช่ฟีนิกซ์เป็นตัวต้นเกมหรอ ผมก็ไม่รู้แล้วนะตอนเนี้ย ผมไม่เลือกอะไรเลย ฟาร์มเอาครับ ได้ไทรอนนี่ชีวิตน่าจะสบายนะ มีทั้งดูดเลือดมีทั้งอะไร เว้ยแต่ดีนะ passive แบบเดินเดินง่ายนะ มันบอกเนี่ย มันบอกแบบบอกจริงจัง นี่ไง เอาเลย ระเบิด ปึ๊บ สไลด์ใส่แม่งด้วย เอาดิ เอา โอ้ย ระเบิด โอ้ เออ แพ้ โอ้โห bronnry มัน stun ผม มันอยู่ในพุ่มเพื่อน เรากลับไปแล้วเหรอ เออ เฮ้ย นึกว่าจะเล็งคน เขาเล็งคีย์มาจงใจ ปึ๊บ มันแพ้ระยะเทลเกินว่ะ หงุดหงิดว่ะ แม่งไม่ชอบเลย แตก แพ้นะครับ เคนไม่น่าจะชนะคิวกอดได้อยู่แล้วตามธรรมชาติ สู้สู้ เออ มันยัง skill หนึ่งใส่ป้อมได้อยู่ไหม คำตอบก็คือได้นะครับ อู้ มหัศจรรย์ ยืนใกล้ป้อมหมอ โอ้โห เอาไปดีครับ เจ็บเจ็บ ไม่รู้ว่ามันครึ่งหลอดอยู่แล้วหรือว่า damage ผมนะครับ คือผมเห็นตัวเลข200แต่เลือดมันลดไปครึ่งหลอดก็งงเหมือนกัน 200หรืออะไร เนี่ยแม่งดีจริงนะ passive คือแบบ ทำให้เราค่อนข้างสู้กับตัวล้วงได้ค่อนข้างง่ายนะ ไม่มีปัญหากับตัวล้วง แต่ถ้าเป็นตัวพุ่งมันก็น่าจะโดนอยู่ดีหรือเปล่าวะ เดี๋ยว ulti อัดเลยนะอย่างเงี้ย โยนเข้าไปปุ๊บ ตีป้อม ตีป้อมให้หน่อยครับอาริกาโต สวยครับ โอ้โหระเบิด1,900อ่ะระเบิดแรงจัด เดี๋ยวขออ่านนะ คือมันต่างจากแต่ก่อนตรงไหนวะแต่ก่อนมันก็พุ่งไม่ใช่เหรอ แต่ก่อนมันแบบมันไม่ได้พุ่งเร็วเท่านี้แต่มันก็พุ่งเหมือนกันไม่ใช่เหรอ งงว่ะ โอเคสวยครับ เกมนี้ mage เราโคตรแบกแล้วมั้งเนี่ยไม่รู้เหมือนกันนะมันต้องมีสักหนึ่งคนแบกในทีมเสมอนะครับ เพราะถ้าไม่มีเราก็แพ้เอา หลบ มีเชิงไงมีเชิง นี่ครับ ตีคน โคตรโหด โคตรโหดโคตรอันตราย ผิดตัว flicker ก็ต้องกดนะครับ โอ้โห ไม่คีเลย ไม่คีก็ไม่แปลกนะครับแม่ง rune damage คีนะ เพิ่ม damage คี36อ่ะ ใส่ rampage อย่างเดียวเลยนะเนี่ย ของจริงจัด คือต้องได้ item คีเยอะๆผมบอกเลยว่าหยุดไม่อยู่โซ่หลุดจัด แต่โหดูดเลือดไม่ขึ้นเลยวะ อ๋อตีเข้าไม่ถึง ตีเข้าไม่ถึงไหนเลย โอเคสวยครับ เคลียร์ล่างแล้วกลับบ้านแล้วกัน Explosive โอเคได้ item คีมันแล้วนะครับ Explosive มันสั่นดุกดิกดุกดิกบ่อยๆเหมือนกันนะแบบถ้าดูแอนิเมชันดีๆอะ โทษทีนะครับอุ้ยร้านไม่ได้เหรออุตส่าห์จงใจร้านแล้วก็ค่อยขอโทษเนียนๆ <laughs> อุ้ยตึงไปช้างน้อย ไม่ต้องห่วงพี่มาแล้วน้อง เจอเคาะไปโอ้โหตายแล้วยังจะล็อกขาอีก โอ้ฟินิกซ์ปรับใหม่โกงไปหรือเปล่าหยุดไม่อยู่แล้วตอนเนี้ยหมายถึง mage เรา ไปถึงนู่นแล้วนะบ้านเขา ของจริงจัด เอาโดนได้ไงอ่ะ เฮ้ยแม่งฟิกดูผมทำไมอ่ะ <laughs> เฮ้ย ขี้ฟันอีกแล้ว โอ้โหดเกินทีมผมโหดกันเกินดูดิผมไม่ต้องทำอะไรแล้วผมฟาร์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 มหาตังค์เลี้ยงชีพเอาอะ สบายจ้าถ้าผมได้ชิ้นนี้โอ้โหเดี๋ยวมันบอกคีแค่10%เองนี่หว่าไม่น่ารีบออกเลย แต่ไม่เป็นไรนะครับเจาะเกาะ เอามาตีไอ้แกรกนะจะได้ ไม่กล้ายืน บวกกับค่าคิวกอดภายใน1วินาทีเทลนี่คือเราสู้ไม่ได้แน่นอน late game อ่ะ คือ no picture จัดๆคือถ้าเราไม่ดักนะผมบอกเลยชนะเทลไม่ได้นะครับ แต่ไม่เป็นไรแล้วเพื่อนเราน่าจะชนะได้อยู่ แต่คีมันเบาอะมันไม่ออกคีเยอะเลยนะอัตราคีผมน้อยจัดตอนเนี้ย ไม่ได้ออกสติงเกอร์ด้วยนะครับ ปึ๊บอันตีใส่เลยนะเอ้าชิบหายโดนดึง โคตรเบานะตอนนี้ตีแก๊กยังไม่ค่อยจะเข้าเท่าไหร่แต่ถ้าเป็นตัวบางๆน่าจะล่วงได้อยู่เหมือนกัน โอ้ลิเลน่าเล่นดีจัดนะครับเอาให้ตึงๆ ปิ้ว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  เว้ยน่าจะอยู่ตีป้อมกลางนะไม่เป็นไรหรอกเพื่อนคงไม่ว่าอะไรนะถ้าผมจะมาบ่น สู้สู้ ปุ่มปุ่มเป้า โอเคบับแดงผมขอนะ เนี่ยมันน่าลองเล่นสายจอกอจริง แล้วแบบดักพุ่มอ่ะซุ่มโป่งอ่ะออกโบเคนอ่ะ <laughs> รู้เหลืองอ่ะออกเหมือนสจวตเลยนะโบเคนไทรอนอะไรประมาณเนี้ย น่าจะสนุกดีนะครับ นี่เข้ามาเยอะวะ ถ้าหลบได้น่าจะโอ้โหไม่เคยจะหลบได้ เฮ้ย เฮ้ยหลบไม่ได้อีกแล้ว เออนึกว่าจะหลบได้สักน้อย หลบไม่ได้ก็ตายไปตามระเบียบ นี่ครับอีก 10% นะมันน้อยเกิน ออกอันนี้ดีกว่าได้ตั้ง 25% สลิกติงนะ โอ้ยเพื่อนผมโหดจัดเพื่อนผมโหดจัดโซหลุดเกินโซหลุดเกิน กลัวเทลสุดแล้วนะครับ late game ที่เหลือคือไม่ค่อยกลัวเท่าไหร่ ดูดิดูเทลยิง กาก ไอ้เทลแม่งเวลเยอะผมอีกอะแม่งกินอะไรเป็นอาหารวะ อ๋อโดนนะเทล คือแบบผมเก่งด้วยดีกว่าคนเลือดน้อยอะมาแล้วด้วย แล้วผมโซ่หลุดด้วยนะ โซ่หลุดอะรู้จักปะ รู้จักปะเทลปึ๊บปึ๊บปึ๊บแพ้ <laughs> เฮ้ย โอ้โดนสตันแบบตู้มเข้าหัวเต็มๆแล้วแม่งยิงผมแปะแปะแตกไม่ดีเลยนะ เทลเงินหมื่นเลยหรอรวยไปเปล่า เอาโดนเลยอย่างงี้ ทันไหมโอ้โหไม่ตาย ไม่ตายอีกรอบหนึ่ง โอ้ตอนนี้เทลโซ่หลุดของจริงว่ะแต่ว่า มันสตันนานเหมือนกันนะ อุ้ยโดนเรียบร้อยครับปูดเลยทีนี้โอ้แล้วฟิกดูดตามไม้รอนบอดี้ให้สวยจัดนะครับโอ้โห แต่ว่า แลกกลับไปด้วยชีวิตตัวเองแล้วพุ่งเข้ามาตรงนี้โดนล็อกขาโอ้โหแห้งเลยโดนล็อกขาไปทีหนึ่ง อุ้ยเทลอึดจัด โอเคครับลุ้นว่าจะเคลียร์คีปได้ไหม รอครับรอ อย่าเข้านี่เป็นไงโค้ชนายบอกมาแล้ว เราต้องฟังโค้ชนะครับแล้วก็ให้ฟอร์เรนไป กดดันเขาเขาจะได้ไปจากที่นี่สักที คือผมสู้เทลไม่ได้เลยอันนี้เรื่องจริงนะครับเทลเป็น carry ที่ เขาไม่ถึงตัวก็เจ็บหน่อยก่อนจะเขาไปถึงตัวแม่งแล้วก็เกือบตายหาแล้วแหละ อุ้ยคีเริ่มออกนะตอนนี้คีเริ่มลั่นผมบอกแค่นั้นแหละ ปัญหาคือตัวเราบางมันเข้าเกียบ นะครับ เปิดแม่งเลยไหมล่ะเทลอยู่ล่างด้วยนะโซ่หลุดไม่มีใครหยุดอยู่ คือแบบบอกเลยว่าเทลโซ่หลุดของจริง เอาไม่ลงจริงๆนะคงต้อง <laughs> ลุ้นต่อไป อุ้ยโอ้โหแค่โดนสะเก็ดอ๋อแรงจัด ตรงนี้ครับพุ่งเข้าไปหาเทล เทลรอดอีก เอ้ยอย่าอยู่เลยกลัวว่ะ ยังไงครับชีวิตว่ะ ไม่มีไอเทมนี้อยู่นี่ว่ะไอเทมลับ เพิ่มระยะการโจมตีนะ เดี๋ยวจะทัดเทียมกับเทลเอ้ย ใจเย็นครับพี่ผมมาอยู่ ไม่มีฟิกดูดนะอย่างเงี้ยโดนผมอะ <laughs> โดนผมเคาะ โดนผมเคาะดวงไป แต่ป้อมบนยังไงดี เทล กลัวเทลเหลือเกิน คือตอนนี้เทลเป็นโอ้โหเป็นราชานะ ราชาเกลือ เปลี่ยนรองเท้าแป๊บนะครับเพิ่มความคงทน ปึ๊บปานติปึ๊บ <laughs> ดูแม่งยิงหนึ่งนัดเฮ้ยใจเย็น โอ้ย ไม่ตายวะ ยังไงเทลมันยังมีเกาะเกิดอยู่เลยเนี่ย มันโซหลุดจัดอะ สวย สวยยังไงวะ มานี่ดิ เอ้ยเอ้ยเอ้ย ไม่ไหว มันโซหลุดจัด อึ๊บ อู้อู้อู้ อย่าพึ่ง เอา โอ้ ช่วยด้วย ไม่ไหว ฆ่าได้ไหม โอ้ถามใจเธอดู มันคนเหล็กหรือไง โอ้โอ้โอ้ โอ้ย เกินไปใจเย็น มีอะไรค่อยคุยกันสิครับพี่ โอ้โห แม่ง boss map ของจริง ผมเป็น carry ที่มันสู้ carry ด้วยกันเองลำบาก ถ้าไม่ได้ดักพุ่มเนาะ โอ้โห แม่งโซหลุดจัด อะไรอีกเนี่ย หลบ อย่าโดนยิง เออ อือหือ โอ้ ชีวิต อุ้ยสวยลิเลน่า เออ ฟอร์เรน เอาเทล นิดนึง ไม่สำเร็จอีก แม่งก็คงอยู่เป็น boss map อีกนาน ระเบิด เอออย่าโดนดึงนะ อย่าพึ่ง อย่าพึ่ง อะไรอีกเนี่ย อุ้ยเข้าแบบนี้ เข้าแบบนี้โซ่หลุดเลย <laughs> โอเค โอ้โห เกมนี้คืออันตรายเหลือเกิน ตาย <laughs> เอาไม่ได้เลย จริงจริง แม่งอยู่กันเป็น boss map อะเกาะกลุ่มอะคือเราทำอะไรกันลำบากจริงนะครับชีวิตตอนเนี้ย เราต้องรีบหาเงินมาใช้ มันไปผ่อนบ้านรถตู้เย็น หม้อไฟ เรา ยังได้แล้วหรอเร็วมากอะ เราไม่มีซีซีไปหยุดด้วยไงคือถ้าเทลไม่แหลมเข้ามาในระยะทำการนั่นคือสู้ยากจริงนะครับ ขายรองเท้าปุ๊บ <laughs> ยิงหนักนะ โดนรักษาระยะไปอีก โอ้ my god ต้องดักนะ ต้องดัก อันนี้เป็นภาพที่ผมมองไว้ อู้ได้อยู่ ติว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  ลบ อุ้ย โดน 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 โดนเลยอย่างเงี้ย โดนได้ไงอ่ะ แพ้แล้วหรือเปล่า ถ้าเทลไม่ตาย เทลมี flicker โยกเรียบร้อย รู้มือกันอยู่ รู้มือนะครับ ฟีนิกซ์กาก <laughs> ไม่ใช่หรอก เจอตัวแพ้ทาง คือพอเป็น carry แล้ว เราต้องทำ damage เนาะ แต่เราแพ้ carry ฝั่งตรงข้าม <laughs> ซึ่งมันลำบากจริงนะครับ บอกเลยไม่โม้ โอเคครับ เสียใจเลยนะแพ้ ก็เป็นข้อคิดนะครับ อย่าหาเล่นตัวฟีนิกซ์นะ อาจจะเก่ง แต่ผมยังเล่นไม่เป็นนะ ผมเลยยังกากอยู่ ปรับมาติงตองนะครับ แรงแรงหรือเปล่าวะ โอ้โห ค้างเลยนะครับ อ๋อ ไม่ได้ค้าง มีบัตรป้องกันดาวมันโหลดให้ผมอยู่ เอ้ยแล้วผมได้ MVP ได้ยังไงวะรู้สึก ไม่ได้ทำอะไรเลยนะทำอะไรไม่ได้เลยดีกว่า โอ้ แพ้ระยะจัด โอ้โหเราเจอแบบระดับ Conqueror มาเล่นเลยนะครับเพื่อนๆ โอ้โหโหดขนาดไหนอะ โอ้โห ดูดิ แบบของจริงจัดครับของจริงจัด แต่ แม่งแบนอีลินผม จบเลย ยังไม่มีคลิปอีกแล้ว